อีกบริการหนึ่งของ ชาวเกาะสมุยนะครับ ก็คือการนวดนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาตินะครับ ก็ มานวด คลาย บรรยากาศคลายเส้นนะครับ สอบถามว่าราคา ชั่วโมงละ350 บาทนะครับแม่ ตอนนี้เวลา 10:45 น.ครับที่เกาะเสม็ด วันที่ 26 มกราคม ของขายนะครับของขายนี่ ข้าวโพดนะครับข้าวโพดฝักเดียวนี่40 บาทนะครับ ข้าวโพดฝักเดียว40 บาทเบียร์ลีโอขวดละ130 บาทนะครับ <laughs> ที่เกาะเสม็ด ลมแรงครับลมยังแรงนะครับลมยังแรงคลื่นยังโอ้โหกระทบฝั่ง ท่านพอสุเทพวิลาจันทร์นะครับ ก็มา กับคณะ ผู้บริหาร
ฝนตกหรือน้ำทะเล
น้ำทะเลท่าน
น้ำมันขึ้นน้ำ
เอาท่านพ่อสุเทพ เอาลองเล่าภาพบรรยากาศ
ตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะเสม็ดนะครับ ด้านหน้าผมเป็นชายทะเลนะครับจะเห็น มีคนต่างชาตินะครับ ทางยุโรปทางตะวันตกนะเอเชียนะ
เรียกว่ามากันครบเลย
มาครบเลยนะครับตอนนี้
ครับผม
แล้วก็จะมีนวดแผนโบราณของไทยนะครับที่ว่าขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อเลยผมสอบถามดูแล้ว
ลือชานะครับไทยมาสซาจครับไทยมาสซาจ
เอาไทยมาศาสตร์ผมถามเมื่อกี้นี่บอกว่าชั่วโมงละ350 บาท
ขั้นต้นเริ่มถ้านวดหน้าขั้นต้นก็100 บาทนะครับถ้าซื้อก็350
อ๋อครับ
บาทนะ
เรียกว่าครบวงจร
ครบวงจรนะครับจะเห็นว่าคนต่างชาติชาวตะวันตกนะครับเขาชอบไทยมาสซาจมากนะครับ
ครับ
นอนแล้วก็
คลายเครียด
พากัน คลายเครียดครับแต่คนไทยไม่ชอบนะครับนาบอย่างเดียว <laughs> เจ้าตัดออกกัน <laughs> เจ้าตัดออกแค่นี้ เจ้าเขาได้ไปตัดออก
เดี๋ยวมาลองพูดบรรยากาศที่ทะเลกันตอนนี้ทะเลเป็นไงทะเลเนี่ย
ตอนนี้ท้องทะเลรู้สึกว่ามันจะปิดนะ รู้สึกว่าจะฟ้ามืดครึ้มนะครับ
ดูปลาดูปลา
เหมือนจะมีเมฆ เมื่อเช้าเราเดินทางมาก็จะมีฝนตกโปรยปลายครับก่อนจะถึงระยองฝนตกนะ
โปรยปลาย ครับ
ตอนนี้ดูเหมือนลมสาดเข้ามาเหมือนฝนตกนะครับตกโปรยปลายตอนนี้
อ๋อ
จะเห็น สาวๆฝรั่งสาวแก่สาวอ่อนสาวหนุ่มสาวสวยเล่นน้ำทะเลยังสนุกสนานนะครับ
ไม่หวั่น
ไม่หวั่นว่า
กับคลื่นไม่กลัวสึนามินะ
ผมละหนาวนะแต่วันนี้ผมปลื้มใจผมได้ไปกอดสาวฝรั่งถ่ายรูปอยู่คนหนึ่งอะ
เอา ไม่ได้นั่นเลย ไม่ ได้
Take your photo กอดกุ๊บ
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม excellent สุดยอดเลย
ถามว่า where you come from what's that มาจากดัตนะครับฮอลแลนด์
อ๋ อฮอลแลนด์อัศวินสีส้ม ก็เลยเก็บภาพ
โอ้พอแล้วบัดเจ้าบายต่อ
บรรยากาศไปฝากผู้ชมนะครับ
โอเคบรรยากาศไปเรื่อยครับ
ครับ
ตัวได้คอยบอกว่าทาเจ้าตัดของนี่
เป็นภาพบรรยากาศที่หายากนะครับในเพราะว่ากว่าคณะจะได้มานี่นานใช้เวลานานๆนะครับ ก็อาจารย์เจริญพรเก็บภาพ แม้กระทั่งของขายของเบ็ดเตล็ด พอสุเทพลองถามในราคาเท่าไหร่นะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น
มะม่วงเท่าไหร่ครับนี่
อย่างละ40ครับเฮีย
40 บาท
40 บาทหมดทุกแพ็ค
40 บาทหมดทุกอย่าง
อ๋อ
ก็ไม่แพงนะครับเพราะว่าข้ามทะเลข้ามอะไรมาไกลนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่แพง
กว่าจะมาถึงเกาะเสม็ดก็ไกล
ครับไม่แพงครับไม่แพง
ส่วนมากก็คนแถวบ้านเรานะครับมาอยู่แถวนี้นะ
คนอีสานทั้งนั้นเลยแหละครับ ช่าง40 บาท ทรายแก้ววิลล่านะครับ ซึ่งจะเป็นที่พักเย็นนี้ของคณะ ผู้บริหารนะครับคุณครูที่จากอำเภอโพนสวรรค์อำเภอท่าอุเทนนะครับจะได้พัก คลื่นลมแรงจริงๆเลยนะครับ ท่านพอสุริยะพิมพาเลียนะครับ <laughs> คลายเส้น <laughs> ใกล้จะได้ประทานอาหารเที่ยง